ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้โค้ชไหม
สวัสดีครับ
<laughs> โค้ชมา
อ่าวันนี้เนาะเราก็มาอยู่กับพี่ฟ้านะฮะอีกท่านหนึ่งที่ตัดสินใจ อ่ามาเป็นครอบครัวอินดีมนะครับเห็นว่าวางแผนจะไป นะฮะทริปสิงคโปร์ด้วยใช่ไหม อ่าเนี่ยฮะกำลังกำลังวางแผนว่าจะไปทริปสิงคโปร์นะครับแพ็กเกจพิเศษเลยเนาะวันนี้อยากให้พี่ฟ้าแนะนำตัวเองหน่อยครับพี่ฟ้าเป็นใครทำอะไรอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
อย่างนั้น สวัสดีค่ะชื่อเครือฟ้านะคะนะ อ่าตอนนี้ก็คือเป็นแม่บ้านเนาะอยู่ที่บ้าน
อืม
คอยดูแลสาม
อืมี อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ อยากจะหารายได้พิเศษมั่ง
อ่าคืออยู่บ้านแล้วก็เอ้ยมีรายได้จากสามีนั่นแหละก็เลยอยากจะมีรายได้เพิ่มจากฝีมือเราใช่ไหม
อื ม ใช่ ถูกต้องค่ะ
อ่ะเจออินดีมได้ยังไงพี่ฟ้า
เพื่อน
อืม
โทรมาชวน
ชวนแบบไหนบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
อ่าเพื่อนก็บอกว่า ยาย
<laughs> อ่า
ยายเจ้าอยากมีรายได้ไหมเออพูดภาษาอีสานเนาะเออว่าอยากภาษาอีสานบอกเออ
อ่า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 พูดอ่าพูดมาเลย
เพื่อนเขาก็คนอีสานเนาะเขาบอก
ครับ
ยายเจ้าอยากมีรายได้บ่ถ้าเจ้าอยากมีรายได้เจ้ามาลองเฮ็ดอันนี้ก็พลอยบ่เขาก็ถามเงี้ยเนาะ
อืม อ่าอ่าอ่า
ของอย่างที่เจ้าเฮ็ดนะคือถามเขาเนาะเขาบอกว่าของบริษัทอินดีมเจ้าเคยได้ยินบ่
ครับ อืม อืม
ได้ยินอยู่แต่คอยบ่สนใจเออก็เลยว่าเจ้าเคยเห็นในเอ่อรายการโทรทัศน์บ่ที่ว่าอายุน้อยร้อยล้าน
อืม อืม
เคยเห็นแต่คือ เราไม่ได้สนใจ
อืม
เออ
ก็ไม่ได้สนใจหรอกใช่ไหม
อืมใช่
แล้วเพื่อนทำยังไง ทำให้เราแบบที่ตัวพี่ฟ้าเองได้ข้อมูลทั้งหมดเลย
เพื่อนก็เพื่อนก็ส่งคลิปมาให้ดู
เพื่อน อ่าส่งคลิปให้ดูก่อนอันดับแรก
อ่าส่งคลิปให้ดูก่อนแล้วเขาก็พูดเจอกันเขาก็พูดแนะนำเขาก็โทรมาเขาก็พูดแนะนำโน่นนี่นั่นว่าเออทุกอย่างมันดีนะยายเออ
อ่า อ่ามาเจอตัวไหมหรือคุยแต่ทางโทรศัพท์หรือยังไง
ทางเจอตัวทางคุยทางโทรศัพท์
อ่ามา
แต่ตอนนั้นเราก็ยังไม่คิดจะทำ
ไม่ได้สนใจอะไรเลย
อืม
<laughs> ไม่ได้อยากจะทำเลยแหละเออ
อืม อืม
แล้วอะไรทำให้แบบ เอาละทำละอะไรชอบตรงไหน
ก็ชอบตรงบอกว่า อินดีม
อือฮึ
ไม่ได้เอาเปรียบเรา ไม่ได้เอาเปรียบเรานะ
อ่า อ่าอ่า
เอ่อคือฟังการตลาดฟัง
อืม
รายได้
อืม
มันน่าสนใจตรงที่บริษัทไม่ได้เอาเปรียบผู้
บริโภค
บริโภคถูกต้อง
อ่ามั่นใจในเรื่องของแผนการตลาดแล้วก็อ่าระบบของบริษัท
อื ม ต้องถูกต้อง
เห็นว่าชอบเจ้าของบริษัทด้วยใช่ไหม
โอ้โหคุณก้องรูปหล่อด้วยชอบ
<laughs> ก็เปิดใจด้วยคุณก้องเจ้าของนะฮะบริษัทอินดีมนั่นแหละนะฮะแล้วก็มาดูแผนรายได้แล้วก็ชอบเลย
<laughs> ใช่ อือฮึ ใช่ถูกต้องค่ะ
อ่าแล้วก็ตัดสินใจนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวอินดีมแล้วพี่ฟ้าครับ
อือฮึ ใช่ค่ะ
เนี่ยมีหลายๆคนนะผมเชื่อว่าเห็นเห็นคลิปนี้แหละนะฮะไม่ว่าจะพี่ๆเขาแชร์ไปด้วยหรือใครแชร์ไปเนี่ยเขาเห็นแล้ว
อือฮึ อือฮึ
บางคนก็อยากมีรายได้เนาะเป็นแม่บ้านเนาะบางคนทำงานประจำอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
พี่ฟ้าอยากจะฝากอะไรคนที่ดูคลิปเนี้ยที่เขาเห็นโอกาสจากคลิปเนี้ยนะครับอยากมีรายได้เหมือนพี่ฟ้าเนี่ย
อืม ที่อยากจะบอกว่าถ้า ทุกคนที่เห็นคลิปนี้เนาะถ้าคุณมีหนี้หรือว่าคุณตัดสินใจอะไรอยู่ยังไม่ได้ลองมาฟัง ลองมาดูคลิปของอินดีมลองเข้ามาศึกษาของบริษัทอินดีมดูค่ะผลิตภัณฑ์ของเขาและการทั้งรายได้ทั้งผลประโยชน์ที่เขาให้เรา
อืม อืม
ที่คิดว่ามันดีนะ
อืม
ขออยากอยากให้ทุกคนเปิดใจ ลองมาศึกษาดูค่ะเผื่อจะได้อะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต
อ่าก็ต้องบอกว่าจากพี่ฟ้าเองก็ตอนแรกก็ไม่ได้เปิดใจหรอกครับเพราะว่า
อืม
ตัวเพื่อนเองก็มาแนะนำพอได้ศึกษาแล้วก็ได้ดูข้อมูลทั้งหมดก็ทำให้ตัวพี่ฟ้าเปิดใจเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ใครที่อยากจะมีรายได้เพิ่มรายได้เสริมเนาะเปิดใจเข้ามาศึกษาก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะใช่หรือไม่ใช่ค่อยว่ากันแต่ขอให้เปิดใจเข้ามาศึกษาเนาะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
โอเค